ค่ะ ช่องลาวห้าห้า Channel นะคะท่านผู้ชมค่ะก็มาลงสรุป เก้า ชุดเด่นของคุณยายนะคะงวดที่ผ่านมานะคะผลออก เก้าศูนย์สี่เจ็ดหกห้า เลขเรียงเลยเนาะ เก้าศูนย์สี่เจ็ดหกห้า เนาะคุณยายก็สรุปเข้า สี่เจ็ด นะคะอ่ะมาดูงวดนี้กัน คุณยายให้มาเก้าชุดมีเจ็ดหก ห้าแปด เก้าแปด สองเก้า หกเก้า ศูนย์สาม เจ็ดเจ็ด หกหก สี่ห้า นะคะอ่าใครชอบก็ตามเนาะไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะแนวทางของคุณยายนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะก็เป็นแนวทางเนาะหวยลาวงวดวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะวันที่ยี่สิบเนาะอ่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรานะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะบางท่านอาจจะจับไปชุดหนึ่งอ่ะวินก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะเดี๋ยวจะมาลงคลิปเล่าฝันนะคะท่านผู้ชมค่ะแอดลงสูตรไปก็ฝันดีอยู่นะเอาอีกแล้วฝันเห็นฝันไปกับเพื่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงลงอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ฝันคุณยายด้วยเล่ารวมกันเลยเนาะอ่ะสรุปเก้าชุดคุณยายนะคะ